วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมารู้จักกับเหรียญชาวเขานะครับ มีอะไรบ้างมาดูกันนะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นเหรียญพระราชทานให้แก่ชาวเขานะครับ อันนี้ด้านหน้าก็จะเป็นรูปในหลวงรัชกาลที่เก้า ด้านหลังจะมีตอกจังหวัดไว้แล้วก็ตัวเลขไว้นะครับ มันจะมีจังหวัดที่แตกต่างกันไปนะครับ อันนี้เป็นปขก็คือเป็นจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ซึ่งจังหวัดนี้หายากมากนะ ใครมีรับซื้อหลักหมื่นนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นจังหวัดนอนอก็คือจังหวัดน่าน อันนี้ราคาไม่แพงนะครับ ประชากรชาวเขาเยอะ ก็เลยมีการแจกออกมาเยอะ ทำให้ราคาไม่แพงนะครับ มีจำนวนเยอะนะ ในส่วนเหรียญที่มีแต่ตัวเลขไม่มีจังหวัด อันนี้ก็เป็นการแจกรอบสองในการสำรวจประชากรที่ตกสำรวจ ก็จะมีจำนวนเยอะเหมือนกัน ราคาไม่แพง แล้วก็จะมีจังหวัดยากๆอีกหลายจังหวัดนะครับ อย่างเช่นสุโขทัย เพชรบุรี ในจังหวัดนั้นๆเนี่ยจะมีจำนวนประชากรชาวเขาน้อย เหรียญพวกนี้ก็จะน้อยตามลงไปด้วยทำให้เหรียญพวกนี้จังหวัดที่กล่าวมานะครับมีราคาสูง สำหรับใครที่มีเหรียญแบบนี้นะครับ สามารถส่งมาประเมินราคากับทางร้านเราได้นะครับ ไลน์ แอท คิงแบงค์ นะครับ ประเมินราคาฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายครับ